เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันดีที่มี skin ใหม่ของลิเลียน่าเข้ามานะครับผม เป็น skin นักร้องไมค์ทองคำนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็น skin ไอดอลสาวสุดแสนจะน่ารักอันนี้นะครับผมจริง ๆ แล้วผมเนี่ยมารอ skin นี้ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ แต่ว่าไม่เข้านะครับ มาเข้าตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะครับผมเขาเขียนว่าเริ่มต้นที่ เก้า คูปองนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะสูญเสียไปเท่าไหร่นะครับอ่าและนี่ก็คือหน้าตาของการสุ่มนะครับ ตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คูปองนะครับ มาดูว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะครับผมโอเคเราจะเริ่มกดกันเลยกันแล้วกันนะครับ เริ่มจาก เก้า คูปองนะครับ จังหวะนี้อ่าก็จะเป็นหมุนๆนะครับจึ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 บอ่าหยุดที่เกลือนะครับอ่าราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ สิบเก้า คูปองนะครับ แล้วก็เพิ่มราคาไปเรื่อยนะครับ ถ้าเราแบบดวงดี สิบเก้า คูปองนะครับ เราไปหยุดที่ skin เราก็จะได้มานะครับ แต่ก็น่าจะโอกาสน้อยนะครับผม นี่มาดูกันว่าวันนี้ผมจะหมดกระดานหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ก็ได้ลูกแก้วนะครับ ต่อไปก็ สี่สิบเก้า ปองนะครับผม หมุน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 อ้าว เกลือกันรัวๆครับผม เกลือกันรัวๆครับจังหวะนี้ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ได้เอฟเฟกต์คิวมานะครับผม เอาไปใช้ได้อยู่ครับ เก้าสิบเก้า ปองครับ รอบต่อไปฮะ หมุนไปเรื่อยๆครับ อ่า ได้เอฟเฟกต์มานะครับ จังหวะนี้ โอเคอยู่ครับ เริ่มราคานี่ขึ้นร้อยแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครับ ไปครับ เรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆไปกันต่อที่ สองร้อยเก้า คูปองนะครับผม จังหวะนี้ ได้อีโมจิยีนามานะครับ ต่อไป สองร้อยหกสิบเก้า ปองครับผม หมุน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  แท่งไฟไอดอลนะครับ เดี๋ยวนะ ผมนี่ผมได้รางวัลใหญ่ไปครบหรือยังเอ่ย ขาดรางวัลใหญ่อีก สอง ชิ้นนะครับ นั่นคืออีโมจิของลิเลน่านะครับ แล้วก็ท่าเต้นนะครับผม ก็ผมถ้าให้ผมเดานะ ผมน่าจะต้องกวาดของรางวัลใหญ่ให้หมดนะครับ อ่า ตอนนี้เราได้อีโมจิลิเลน่ามาแล้วนะผม น่ารักจัดๆเลยนะครับ ต่อไป สี่ร้อย ปองครับ เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาดูกันว่าจะได้ท่าเต้นลิเลน่าหรือเปล่านะครับ จังหวะ อ้าว ท่าเต้นจริงๆครับผม งั้นต่อไปเราน่าจะได้แล้วนะครับสำหรับ skin นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ <laughs> ห้าร้อย ปองครับ จังหวะนี้ ห้าร้อย ปอง คือชื่อปั๊บกูจะปั๊บ อ่า โอเคครับ ก็กวาดหมดกระดานนั่นเองนะครับ ยินดีด้วย PJY พระรามเจ็ดได้รับ skin ใหม่ลิเลน่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราสรุปคูปองกันก่อนกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ปองนะครับ ตอนแรกมีอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็หมดไปประมาณ สองพันสองร้อย ปองนะครับสำหรับ skin นี้ของลิเลียน่านะครับผม อันนี้ก็ เป็นแบบว่ายินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่นะครับ ก็คล้ายๆยีนานะครับสำหรับฉากต้นเรื่องเนาะ เดี๋ยวต้องดูตอนที่ผ่านฉากนี้ไปแล้วครับอ่านี่ครับ ก็จะเป็น ทำไมผมอยากเรียกว่าลิเลียน่าอวกาศจังเลยนะ เพราะว่า background เขาแบบเป็นอวกาศอวกาศนะครับ นี่ สวยงามมากๆครับผม จิงจอกเก้าหางนะครับ แต่ RoV เนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ ห้า หางนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนารุโตะนะก็จะมี เก้า หางนะครับ นี่โอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครพร้อมที่จะเข้าไปดูรีวิวในเกมกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปดูในเกมพร้อมกันเลยครับผม เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับลิเลียน่า skin ใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าผมชอบที่เป็นร่างจิ้งจอกเก้าหางมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ สีฟ้าแบบมีอารยธรรมมากๆนะครับ แบบมีการไล่เฉดสีแบบสีฟ้ามาขาวมาน้ำเงินเข้มมาอย่างนี้นะครับแบบผมชอบมากจริงๆนะครับร่างนี้เนี่ยอ่า นี่ครับส่วนเป็นร่างมนุษย์นะครับหางก็จะเรืองแสงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้ก็มา test ในแบบว่าโหมดปกตินะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีลิเลียน่าเหมือนกันนะครับ นี่ลองเทียบกันเลยครับลิเลียน่า skin ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งผมนะครับ skin ใครสวยกว่ากันนะครับผมจังหวะนี้นะครับนี่ควรไปครับอ่าปั๊บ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 มา โบเข้าให้นี่ skill หนึ่งก็สวยมากๆนะครับ จังหวะนี้ได้มาหนึ่งตัวครับผมได้มาสองตัวครับเรียบร้อย ตรงนี้มีโอมาอยากจะมา challenge อย่างนั้นเหรอนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นเกมนะครับลิเลียน่าของผมเนี่ยก็จะแบบยังไม่ค่อยแรงนะครับผมแต่บอกได้เลยว่าผมเนี่ยตอนนี้ผมกำลังซุ่มวิจัยนะครับลิเลียน่าฟาร์มป่าใน patch สี่จุดศูนย์ อยู่นะครับ ถ้าใครแบบว่า ช่วงนี้ได้แบบติดตามการไลฟ์สดของผม stream สดนะครับ ก็จะเห็นว่าผมอะเล่นลิเลียน่าป่าค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ แล้วอัตราชนะสูงมากๆนะครับ แบบผมซุ่มอยู่นะครับ ผมว่า patch นี้ลิเลียน่าป่าเนี่ยน่าจะเฟี้ยวอยู่นะครับผมด้วยแบบว่าแบบเป็น patch ที่เน้นเก็บ Objective นะครับ แล้วลิเลียน่าเนี่ยเป็นฮีโร่ที่มี skill เยอะนะครับ มีหลาย skill นะครับให้ใช้เนี่ย เพราะงั้นเนี่ยการเก็บ Objective เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามอ้าวเดี๋ยว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นะครับ จะมาลุมอย่างนั้นเหรอ จะมาลุมเหรอ เฮ้ยอุ้ยนิกมาพอดีครับ จังหวะนี้กดแข็งเหรอครับ ต้องโดนแล้วล่ะด้วงตัวนี้นะครับ เรียบร้อยอ่า ฝั่งตรงข้ามเขาก็เหลี่ยมเหมือนกันนะครับเนี่ยมีแบบจะอุ้ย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 เกือบฝันดีแล้วครับ จังหวะนี้โอ้โหถ้าแบบโดนนี่คือแบบไปหวั่นเลยนะครับช็อตเมื่อกี้นะครับอ่า นี่ครับ ผมก็กำลังซุ่มอยู่นะครับนี่ฟาร์มไวมากๆครับ นึกถึงสมัยตอนที่แบบลิเลน่าแบบเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนั้นผมแบบผมก็หยิบมาเล่นฟาร์มป่าเหมือนกันนะครับ ช่วงนั้น แล้วก็แบบหลังจากที่แบบลิเลน่าโดน nerf ไปนะครับ โดน nerf ไปหนึ่ เรื่อยๆเลยครับเรียกได้ว่า nerf ไปเรื่อยๆเลยครับแล้วจนแบบว่ามันเริ่มเบาเริ่มอะไรเงี้ยครับผมก็เลิกเล่นลิเลียน่าไปนะครับแล้วก็รู้สึกหลังๆมาเนี่ยเขา buff ลิเลียน่ามาเรื่อยๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ skill แรงขึ้นนะครับ ulti แล้วเกราะเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับอ่าช่วงนี้ผมก็เลยแบบว่ากลับมาเล่นลิเลียน่าอีกครั้งนะครับผมสนุกมากๆนะครับตอนนี้นะฮะแต่ว่าตรงนี้ไม่น่าไหวนะครับคนเราน้อยกว่าแล้วก็แบบ ไม่น่าไหวครับพอดีกว่า เกมนี้ค่อนข้างตึงนะครับสกอร์สูสีมากๆเลยนะครับตอนนี้เก้าต่อแปดนะครับ อ่า นะครับเอ้ย ไม่ให้อย่ามายุ่งกับป่าเราตีแน่บังอาจมายุ่งกับป่าโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอลสูคนนี้ก็ซูมแม่นจังเลยอ่ะเอ้ย นะครับ แผ่นนี้ก็เอลสูก็โดน nerf skill ซูมไปนะครับนิดหน่อยนะนี่ไวโอเลตมาทักทายครับ skin เราสวยละซี่นะครับ สองพันสองร้อย นะฮะหมดกระดานเลยทีเดียว <laughs> ไม่รู้คนอื่นสุ่มกันเท่าไหร่นะเออมีคนดูสุ่มกันบ้างไหมครับผมใครที่สุ่มแล้วก็แชร์ราคากันในคอมเมนต์ได้นะครับจังหวะนี้อ้าวเอลซูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนตัน ไปลุยกันต่อคุณผู้ชมฮะฟาร์มไปก่อนครับนี่ขวนติดคีไปหนึ่งครับผม <laughs> คีเวทด้วยนะครับอ่าคือ skill หนึ่งของลิเลน่าเนี่ยมันสามันมันถือเป็นการโจมตีธรรมดาเนาะมันก็เลยแบบติดคลิได้นะครับจังหวะนี้แล้วแบบการโจมตีของจิ้งจอกนะครับคือมันติดคลิได้นะครับก็เลยแบบ เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับผมบอกเลยลิเลน่าป่าแผ่นนี้นะครับ อ่าเอาไว้ผมวิจัยเสร็จเมื่อไหร่นะผมจะมาทำคลิปนะครับแจกตำรากันทีอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องไปวิจัยให้แน่นอนก่อนนะครับว่าแบบเฮ้ยเล่นได้ถึง rank ไหนนะครับเอามาเล่น rank สนุกสนุกหรือว่าเล่น rank ตึงได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมต้องไปทดสอบกันว่ามันเล่นได้ถึงประมาณกี่ดาวอะไรประมาณนี้ครับผม อ่าบางทีอาจจะแบบอาจจะแบบเอาไปสู้กับตูเลนป่าก็ได้เลยนะครับอะไรประมาณนี้ผมก็ ลองวิจัยอยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยครับคือมันฟาร์มไวมากๆนะครับ patch นี้แล้วก็แบบการเก็บ Objective ของลิเลน่าเนี่ยทำได้ไวมากๆเพราะว่ามีถึงหก skill นั่นเองนะครับเราก็ต่อ chain ซี ซี เอ้ยไม่ใช่ครับ chain skill กันไปเรื่อยจนแบบจนกว่า Objective จะตายนะครับอ่าแต่ว่าการจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องแบบ มี item ลด cooldown นิดนึงครับเพราะงั้น build item ผมก็จะออกมาเป็นสไตล์ลด cooldown นะครับเน้นลด cooldown นะครับผม นี่ รวมถึงพลังแฝงด้วยนะครับผมก็จะใส่แบบว่า พลังแฝงโปเกบอลนะครับ <laughs> พลังแฝงโปเกบอลลด cooldown ulti สิบ สิบเปอร์นะครับจังหวะนี้นิกต้องถอยก่อนครับ นะผมว่าตรงนี้ลำบากครับอาจจะต้องไม่อยู่แล้วครับ <laughs> อาจจะต้องไม่อยู่แล้วฮะสกอร์สูสีมากครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้อุ้ยดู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  เอาเอาเยอะจังเลยอ่ะทีมนู้นโป๊ไปก่อนครับ โป๊ไปก่อนโป๊ไปก่อนครับโอ้โหไวโอตายครับ อือหือตัวนี้เข้ามาลึกจัดต้องโดนผมแล้วล่ะเรียบร้อยครับอย่าซูมโอ้โห โดน stun นานเกินว่ะ ผมว่าผมต้องออกนี้แหละครับรองเท้ากันซีซีครับไม่ไหวละ เกมนี้ผมออกมาเป็นรองเท้าเจาะเวทชิ้นแรกนะครับก็อาจจะโดน stun นานๆหน่อยนะครับแต่ว่ารองเท้าเจาะเวทเนี่ยจะทำให้เราแบบ skill แรงนะครับฟาร์มไวนะครับแต่ข้อเสียคือเราอาจจะโดน stun นานนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ไม่สามารถแบบต้านทานซีซีฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็ต้องออกรองเท้ากันซีซีหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพอเราได้เจาะเกาะขนนกแล้วเราค่อยขายเนี่ยเดี๋ยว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  เราค่อยขายนี่ทิ้งนะครับค่อยขายรองเท้าเจาะเวทอันแรกทิ้งครับอืม การออกรองเท้าสองชิ้นเนี่ยอยากให้ทุกคนมองเป็นเรื่องปกตินะครับคือสามารถทำได้นะครับเออถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เดินเร็วขึ้นก็จริงแต่ผลเอฟเฟกต์ของไอเทมเนี่ยมันดีนะครับผม มันดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นการแบบใช้ช่องให้คุ้มค่าด้วยนะครับอ่าจริงๆแล้วพวก moba พวกเกมบนคอมอะไรเงี้ยที่เป็นตีป้อมนะครับเขาก็จะพยายามออกของครบหกช่องนะครับใช้ช่องให้คุ้มนะครับอ่าจริง rov ก็พอจะทำได้อยู่นะครับนี่จังหวะนี้ครับอู้เยอะเยอะจัดขอ ขอโป๊ไปหนึ่งที <laughs> อย่างเจ็บครับผมบอกเลยนะครับ ทุกครั้งที่ลิเลน่ากดอ่า ulti นะครับเพื่อแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยครับเวทเราก็จะแรงนะครับอ่าแปลงร่างมาเป็นมนุษย์นะครับอ่า จังหวะนี้ครับ นี่ครับการที่ผมออกลีเอ่อลีอาเบตติ้งนะครับนี่เราสามารถเติมเลือดได้ตลอดเวลานะครับนี่ผมว่าอย่างชอบเลยนะครับ ลิเลน่าป่า patch เนี้ยผมแบบสนุกมากๆนะครับ อ่า เฮ้ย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  มีเอลสูตรงนั้นครับ เป็นหนึ่งเมตรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะซูมผมกลับมาหรือเปล่า โอ้โหนั่นไงล่ะ <laughs> นั่นไงแล้วหมันไส้เว้ยหมันไส้เว้ยเอลสูอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ไอคนนี้มันเหลี่ยมไปดีกว่าครับไปก่อนไปก่อน หาเลือดแป๊บเด้งเลือด แล้วก็จึกโอ้โหคุ้มไหมเนี่ย <laughs> ฟาร์มไปครับผม นี่ มีติดคีอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้ผมใส่ rune ตีเร็วสามสิบสองมานะครับ ก็จะมี critical อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่เวลาฟาร์มก็จะฟาร์มไวมากๆนะครับแล้วก็มีติดคีให้ชื่นใจด้วยนะครับเล็กน้อยนะฮะอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นผลทางจิตใจนะครับเวลาเราเห็น critical แล้วแบบเราจะรู้สึกดีนะครับเราจะมีความสุขนะครับพอเรามีความสุขเนี่ยแล้วก็การเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้นนะครับผู้ชมนะฮะอ่า จังหวะนี้ก็ตีไปครับ Dark Slayer ครับผมนี่ เป็นแต่ผมแบบชอบเรียกว่างูดินนะ มันเหงือมันเหมือนงูที่ออกมาจากดินนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะ รีวิวท่า warp กันสักหน่อยละกันนะครับผมนี่ warp กลับบ้านนี่ skin ราคา สองพันสองร้อย ก็จะมีท่า warp สวยๆแบบนี้นะครับอ่า ไปลุยกันต่อครับ ปล่อยเลยละกันครับงูดิน เคลียร์ creep ครับผม นี่ เฮ้ยไวโอเอาว่ะ ไวโอทีมเราครับเป็นคนมีน้ำใจนะครับเนี่ย เออมีการแบบตี buff ฟ้าแล้วก็รอป่านะครับน่ารักนะเนี่ยปกติไวโอคนอื่นนี่แบบจะชอบแบบขโมยนะ <laughs> โป๊กไปหนึ่งทีครับเจ็บจัดครับเรียบร้อยครับผมเป็นการ combo กับเอ่อลูเมียทีมเรานะครับขอขวดหน่อยได้ไหมครับขอขวดหน่อยได้ไหมอ่ะเออ จังหวะนี้เลือดเราน้อยครับขอเติมแป๊บนะครับผม ขวดนะครับโหเลือดจะเต็มแล้ว <laughs> พลังของรีอาเบตติ้งนะครับณจุดจุดนี้นี่ครับมี creep ครับตีป้อมได้ไหมครับนี่ผมข่วนป้อมได้นะครับแต่ว่าอยากข่วนคนวะหมั่นไส้ <laughs> เว้ยหลบโอ้โหหลบไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับมีโล่อยู่นะโอ้โห กะจะโชว์ step แบบว่า ulti หลบป้อมนะครับอ่าจริงๆแล้วตอนที่เราแบบแปลงร่าง ulti เนี่ยเราจะเป็นแบบอมตะชั่วครู่นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมแบบ คือถ้าผมจะหลบป้อมผมต้องแบบเอียงซ้ายเอียงขวาเมื่อกี้ผมผมผมเอียงหนีป้อมนะมันก็เลยแบบหลบไม่ได้นะครับ projectile มันตามอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ลิลเลน่าคนนี้นั่นเองนะครับผม damage สามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ girl group นะครับแต่ลิเลน่าจะอยู่ข้างหลัง โอ้โหเป็นแบบเอฟเฟกต์ที่แบบยาวมากนะครับนี่ลิเลน่ามาแล้วสำหรับสกอร์เกมนี้อยู่ที่ kill สิบสอง ตายสอง assist เจ็ด เอ็ม วี พี สิบสามจุดหนึ่ง นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลิเลียน่า skin ใหม่นะครับผมว่าสวยมากๆเลยนะครับร่างมนุษย์หางเรืองแสงนะครับร่างจิ้งจอกเนี่ยก็แบบว่าไล่สีสวยมากครับเป็นแบบฟ้าๆนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์ผมหนึ่งครั้งจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ